The cold wind scratches at my window pane.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The
I watch dead leaves dance across the yard again.
Elderly พื้นที่เล็กๆ ที่อบอุ่นสำหรับหัวใจที่กำลังเติบโตไปพร้อมกับวัย วันนี้ดิฉันแนนซี่ เราจะพูดคุยกันเรื่องราวดีๆ ของชีวิตหลังวัยทำงาน ทั้งสุขภาพ กำลังใจ ความรัก ไลฟ์สไตล์ และมุมมองใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยความหมายและรอยยิ้ม ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางด้วยกันนะคะ ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ลองคิดดูนะคะ เมื่อเราเดินทางมาถึงจุดนี้ของชีวิต เราผ่านอะไรมามากมาย ทั้งความสำเร็จ ความล้มเหลว การสร้างครอบครัว หน้าที่การงาน และประสบการณ์อีกนับไม่ถ้วน หลายคนมองว่าวัย 60 คือการเริ่มถอยห่างจากความสนุก แต่ผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดกลับพบว่า ผู้สูงวัยที่มีความสุขที่สุดคือกลุ่มที่กล้าปล่อยวางและเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่กลุ่มที่ยึดติดกับอดีตหรือความคาดหวังของคนอื่น วันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันค่ะ ว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรเลิกเสียเวลาด้วย และควรหันไปให้ความสำคัญกับอะไรแทน 1. เลิกพยายามทำให้ทุกคนพอใจ ดร.วิเวียน บราวน์ นักจิตวิทยาด้านผู้สูงอายุ เคยกล่าวไว้ว่า วัย 60 คือของขวัญแห่งอิสรภาพทางความคิด หลายคนใช้เวลาเกือบ 4 ทศวรรษ พยายามเป็นพนักงานที่ดี เป็นพ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบ เป็นลูกที่น่าภูมิใจ หรือเป็นคู่ชีวิตในแบบที่สังคมคาดหวัง แต่ลองถามตัวเองสักครั้งค่ะ เราได้อะไรจากการพยายามเอาใจทุกคน สถิติจากสถาบันสุขภาพจิตแห่งชาติสหรัฐระบุว่า ผู้สูงอายุที่ยังกังวลเรื่องความคิดเห็นของผู้อื่น มีความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าสูงกว่าถึง 35% ทำไมเราต้องแบกรับความคาดหวังของคนอื่นไปจนวันสุดท้าย เมื่อพลังงานของเรามีจำกัด ทำไมไม่ใช้มันไปกับสิ่งที่เราชอบจริงๆ คุณป้าวัย 67 ที่ดิฉันสัมภาษณ์เมื่อเดือนก่อน เล่าว่าเธอเพิ่งเริ่มเรียนเต้นรำหลังเกษียณ ทั้งที่ใฝ่ฝันมา 30 ปี แต่ไม่กล้าเพราะกลัวลูกหลานจะมองว่าไม่เหมาะสม ตอนนี้ฉันเต้นทุกวันพุธและศุกร์ และมีความสุขมากกว่าที่เคยมีในรอบหลายปี นี่แหละค่ะ เสน่ห์ของวัย 60 เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครอีกแล้ว 2. เลิกเสียดายอดีตและโอกาสที่ผ่านไป งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่า การจมอยู่กับความเสียดายเป็นสาเหตุอันดับต้นๆ ที่ทำให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตต่ำลง ลองนึกภาพนะคะ เราเดินทางมาถึงยอดเขาที่สวยงาม แต่กลับยืนหันหลังมองทางที่เราพลาดไป แทนที่จะชื่นชมวิวตรงหน้า ช่างน่าเสียดายเหลือเกิน อดีตจะพบายได้ แต่เปลี่ยนไม่ได้ คุณลุงท่านหนึ่งที่ดิฉันรู้จักเล่าว่าเขาเสียดายที่ไม่ได้เรียนต่อปริญญาโทตอนอายุ 40 พอถึงวัย 65 เขายังคงเสียดายและเศร้าเรื่องนี้ แต่คำถามคือทำไมไม่เริ่มเรียนตอนนี้ ปัจจุบันมีมหาวิทยาลัยกว่า 500 แห่งทั่วโลกที่มีโปรแกรมพิเศษสำหรับผู้เรียนวัย 60 ขึ้นไป บางแห่งแทบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยด้วยซ้ำ แทนที่จะเสียดายอดีต ลองมองหาโอกาสในวันนี้ดีกว่าค่ะ 3. เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบคือขโมยความสุข เป็นคำกล่าวที่จริงที่สุดค่ะ เมื่อเราเข้าสู่วัย 60 เราผ่านแข่งขันมามากพอแล้ว การแข่งขันทางสังคม การเปรียบเทียบทรัพย์สิน การเปรียบเทียบความสำเร็จของลูกหลาน จากการสำรวจผู้สูงอายุ 1,000 คนพบว่า ผู้ที่มีความสุขที่สุด ไม่ใช่คนที่มีเงินมากที่สุด หรือบ้านใหญ่ที่สุด แต่เป็นคนที่รู้สึกพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี การเปรียบเทียบในวัยนี้ไม่ต่างจากการดื่มยาพิษทีละนิด มันจะกัดกร่อนความสุขที่เรามีอยู่จนหมดสิ้น คุณผู้ฟังคนหนึ่งเคยเขียนจดหมายมาเล่าว่า ฉันเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนร่วมรุ่น และพบว่าเงินบำนาญที่ฉันมี มันพอเพียงสำหรับชีวิตที่มีความสุขจริงๆ 4. เลิกกังวลกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ตามข้อมูลจากองค์การอนามัยโลก ความวิตกกังวลในผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นถึง 40% โดยส่วนใหญ่เป็นการกังวลเรื่องที่พวกเขาควบคุมไม่ได้ ทั้งสุขภาพในอนาคต ความมั่นคงทางการเงิน ปัญหาของลูกหลาน หรือแม้แต่สถานการณ์โลก แต่ความจริงที่เราต้องยอมรับคือ บางอย่างอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา ดร.มากัสโจน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคเครียด แนะนำว่าให้ถามตัวเองว่า สิ่งที่เรากังวลนี้ เราแก้ไขได้ไหม ถ้าไม่ได้ ก็ปล่อยวางมันซะ มีเทคนิคง่ายๆที่ช่วยได้ เช่นการแบ่งกังวลออกเป็น 3 กลุ่ม 1. สิ่งที่เราควบคุมได้ ให้ลงมือทำ 2. สิ่งที่เราควบคุมได้บางส่วน ทำเท่าที่ทำได้ 3. สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เลย ปล่อยวางอย่างสิ้นเชิง เมื่อเราปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ จิตใจเราจะเบาและสงบขึ้นทันที 5. เลิกรักษาความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ พลังงานของเราในช่วงบั้นปลายชีวิต มีค่ามากเกินกว่าจะใช้ไปกับความสัมพันธ์ที่ทำร้ายจิตใจ งานวิจัยจากสถาบันความสัมพันธ์แห่งชาติ พบว่าความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายและใจเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่ 15 มวนต่อวัน เราไม่จำเป็นต้องตัดขาดทุกคน แต่เราสามารถปรับระยะห่างให้เหมาะสมได้ คุณยายท่านหนึ่งเล่าประสบการณ์ว่า ฉันเคยเครียดทุกครั้งที่ลูกสะใภ้มาเยี่ยม เพราะเธอชอบวิจารณ์ทุกอย่าง แต่เมื่อฉันตัดสินใจจำกัดการพบปะเป็นแค่วันสำคัญ ความสัมพันธ์กลับดีขึ้น คำถามสำคัญที่คุณควรถามตัวเองคือ หลังจากพบคนคนนี้แล้ว ฉันรู้สึกเติมพลังหรือถูกดูดพลัง ถ้าคำตอบคือถูกดูดพลัง ถึงเวลาต้องปรับระยะห่างแล้วล่ะค่ะ 6. เลิกกลัวการลองสิ่งใหม่ อายุไม่ใช่ข้อจำกัด แต่เป็นใบรับรองประสบการณ์ต่างหาก มีผู้สูงอายุมากมายที่เริ่มต้นสิ่งใหม่หลังวัย 60 คุณหญิงไอริส แอฟเฟลอายุ 98 ปี เริ่มวาดภาพตอนอายุ 89 ฮาแลนด์แซนเดอร์ เริ่มธุรกิจไก่ทอด KFC ตอนอายุ 65 คุณปู่อาซาฮาระ ชาวญี่ปุ่นอายุ 94 ปี เริ่มเรียนคอมพิวเตอร์และกลายเป็นนักพัฒนาแอปมือสมัครเล่นที่อายุมากที่สุดในโลก มีงานวิจัยที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยโตเกียว พบว่าผู้สูงอายุที่เรียนทักษะใหม่ มีอัตราการเกิดโรคสมองเสื่อมต่ำกว่ากลุ่มที่ไม่ได้เรียนถึง 42% สมองของเราเหมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งใช้งาน ยิ่งแข็งแรง เมื่อเราปล่อยวางความกลัวที่จะล้มเหลว ชีวิตใหม่ที่น่าตื่นเต้นจะเริ่มต้นขึ้น 7. เลิกยึดติดกับวัตถุนิยม ดิฉันได้พูดคุยกับนักจิตวิทยาหลายท่านที่ทำงานกับผู้สูงอายุ พวกเขาพบว่าคนที่มีความสุขในบั้นปลายชีวิต คือคนที่เรียนรู้ที่จะลดความยึดติดกับวัตถุ Aging with Less หรือสูงวัยอย่างมีความสุขด้วยของน้อยชิ้น กำลังเป็นเทรนด์สำคัญในกลุ่มผู้สูงอายุทั่วโลก คุณลองถามตัวเองดูนะคะ ถ้าย้ายบ้านวันนี้ มีกี่อย่างที่คุณจะขนไปด้วย ในความเป็นจริง สิ่งที่เรายึดติดมากที่สุด กลับเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์มากที่สุดเช่นกัน คุณป้าท่านหนึ่งเล่าว่า ฉันเก็บชุดงานเลี้ยงราคาแพงไว้ 20 ตัว แต่ไม่ได้ใส่มาเกือบ 10 ปี พอขายและบริจาคออกไป บ้านโล่งและใจก็โล่งด้วย การปล่อยวางวัตถุไม่ได้ทำให้ชีวิตขาดอะไร แต่กลับเพิ่มพื้นที่ให้กับความสุขใหม่ๆ จากทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ ดิฉันอยากให้คุณผู้ฟังทุกท่านเข้าใจว่าวัย 60 ไม่ใช่การเดินทางที่กำลังจะสิ้นสุด แต่เป็นการเริ่มต้นบทใหม่ที่อิสระและมีความหมาย เมื่อเราปล่อยวางภาระทางใจที่ไม่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นความพยายามเอาใจคนอื่น ความเสียดายอดีต การเปรียบเทียบตัวเอง ความกังวลที่ควบคุมไม่ได้ ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ความกลัวการลองสิ่งใหม่ หรือการยึดติดกับวัตถุนิยม เราจะพบว่าชีวิตในช่วงบั้นปลายสามารถเติมเต็มไปด้วยความสุขและความหมายได้มากกว่าที่คิด จำไว้นะคะว่า คุณคือผู้เขียนหนังสือชีวิตของตัวเอง และบทนี้อาจเป็นบทที่สวยงามที่สุดก็ได้ หากคุณกล้าที่จะปล่อยวาง และเลือกใช้เวลาที่เหลืออยู่ตามที่หัวใจต้องการจริงๆ ก่อนจากกันในวันนี้ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ใช้เวลามาร่วมพูดคุย และแบ่งปันช่วงเวลาดีๆ ไปด้วยกันนะคะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจ ที่จะเติมเต็มหัวใจ และช่วยให้ชีวิตหลังวัยทำงานของเรานั้น อบอุ่นและมีคุณค่าในทุกๆวัน อย่าลืมติดตามรายการ The Elderly เพราะทุกตอนเราตั้งใจพูดจากใจเพื่อหัวใจของคุณค่ะ
The cold wind scratches at my window pane.
แล้วพบกัน ใหม่ในตอนหน้า ดูแลสุขภาพกายแ ละสุขภาพใจให้ดีนะคะ
I watch dead leaves dance across the yard again.
สวัสดีค่ะ
Your gift still sits unopened by the door. I thought by now I'd understand what for. These empty halls feel colder than before. The wilted petals scattered on my floor. The calendar keeps moving forward now, while winter holds its breath and wonders how you left me in this bitter cold alone, with nothing but this flower turned to stone. February's storm took you away, left me here in shades of gray. All the colors start to fade in this endless cold parade. I walk past lovers holding hands outside. Their warmth makes all my memories revive. The card I wrote still sitting on my desk. The words unsaid become a bitter test. I watch the sky turn darker day by day, as winter takes what spring cannot reclaim. The calendar keeps moving forward now, while winter holds its breath and wonders how you left me in this bitter cold alone, with nothing but this flower turned to stone. I never thought a storm could last this long. I never knew that love could go so Wrong. The darkest flower blooms in winter's heart, while lovers all around me fall apart. February's storm took you away, left me here in shades of gray. All the colors start to fade in this endless cold parade.